Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ <laughs> เป็นไงบ้างครับผม ในวันนี้นะครับ <laughs> วันที่ลีกยังไม่ระเบิดขึ้นนะครับ แล้วก็เราจะต้องแบบว่าฟาร์มกันสักนิดหนึ่ง <laughs> ผมก็ยังเหลือแพ็คค้างอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะว่าเช้านี้ก็เพิ่งเข้ามานะ แล้วก็ข้อมูลลีกก็ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะครับว่าลีกคือตัวอะไรนะ ก็จากที่เห็นก็คือภาพภูเขานะครับ คิดว่าน่าจะเป็นนกนะ <laughs> แต่ก็ยังไม่รู้ว่านกอะไรวะเดี๋ยวไปเสาะหาข้อมูลก่อนนะครับ แต่แค่เดาไว้เฉยๆนะว่าน่าจะเป็นนกนะครับ เพราะว่าเห็นภูเขานะข้อมูลลีกของผมก็มีแค่นี้นะครับ ตอนเช้านี้ <laughs> ก็เพิ่งตื่นมานะครับ ก็ตื่นขึ้นมาปุ๊บก็นั่งกดเกมเลยทีเดียว เรียกว่าวันๆไม่ทำอะไรเลย <laughs> ผมก็ยังมีค้างแน่ๆเลยคือแพ็คป้า REXY นะครับ ที่ใช้เลเวล10บวกนะครับ แล้วก็ <laughs> Clash of Titan แต่ Clash of Titan ผมจะเอาไว้ตีวันศุกร์นะครับผม <laughs> เอ้ย ของดีก็ต้องรอกันหน่อยดิโถ่เอ้ย ให้มันได้อย่างงี้ดิอะเราจะไปดูกันนะครับว่าผมจะสู้ในป้า REXY ได้หรือเปล่า <laughs> อะสิ่งที่ผมอยากได้นะ ไม่ได้อยากได้ป้า REXY นะครับ ผมอยากได้บัตคิโอซอรัส แล้วจะตะโกนทำไมวะ <laughs> เรื่องสืบเนื่องมาจากเมื่อลีกที่เคยผ่านมานะครับ พี่ก็ได้เคยต่อสู้ในลีกแบทคิโอซอรัสนะ แล้วก็แพ้แบบยับยับอะเรียกว่าไม่ได้แบทคิโอนะครับ <laughs> มันเป็นความเจ็บใจที่เรายังเจ็บอยู่ทุกวันนี้ <laughs> มันเจ็บไม่มีลืมเลือน <laughs> โอเค นี่คือสิ่งที่อยากได้เลยนะ ก็มาเล่นแพ็คนี้กันก่อนนะครับ เช้าๆเดือดกันสักนิดหนึ่งนะครับ3ยกนะครับผม <laughs> ดูฝั่งนู้นซะก่อนเดียว นี่มัน <laughs> สุดยอด แข็งแกร่งจัดๆเลยนะเราต้องเอาป้า REXY ไป1ตัวนะ เพราะว่ามันบังคับนะ แล้วก็ต้องเลเวล10ด้วยนะครับ เอาผมเลย <laughs> เฮ้ยป้า REXY มันต้องอยู่แถวๆนี้ โอเค เอาป้า REXY ไป1ตัวนะ เฮ้ย โดนปังเดียวก็ตายเลยนะเนี่ย <laughs> โดนปังเดียวก็ตายเลยนะเนี่ย ไม่ได้นะ ไม่ได้ เราจะต้องเอาป้า REXY ไว้ตัวสุดท้ายนะครับ เราก็ต้องเอาน้ำที่มันแบบว่า โหดเลยอะมันต้องโหดเลยอะวันนี้ไม่โหดไม่ได้แล้วนะครับ เอาเดี๋ยวไม่ได้ผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาดูประชากรน้ำเราไม่น่าไหวเลย <laughs> ดูประชากรน้ำเราไม่น่าไหวเลย เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาป้า REXY ไปตัวสุดท้ายนะครับ อยู่ไหนวะ <laughs> ป้าเล็ก มาโอเค อย่างนี้ก็พอได้พอดูดีอยู่นะครับเลย <laughs> ฉันคงไม่มาเป็นเหยื่ออารมณ์แกแน่นอนยูท่าแรปเตอร์มาเลยป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะครับ โดยไมโครโปซอรัสนะครับ <laughs> ผมเป็นคนส่งเข้าประกวดเองไม่ใช่ใครทั้งนั้นโอเค แกมีสี่ยังล้มฉันไม่ได้ นานกลัวจะจัดนะครับป้องกันสอง <laughs> ความได้เปรียบของแกก็หมดไปแล้วสินะ <laughs> เอ้ยไม่โจมตี เจ้าแจมสุดๆมันมี2ไปบวกเอามี5ก็ยังล้มเราไม่ได้นะครับอามาตะสุดๆเฮ้ย มึงเลือกที่จะป้องกันอย่างเดียวเลยไม่ทำอะไรเลยอะวุฒโถเอ้ยใจมันไม่ได้อะ อันนะ บอกแล้วใจนายมันไม่ได้เปลี่ยนตัวนะครับไม่เอาแล้ว <laughs> หนีทันที ป้าอดทนหน่อย มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกมันก็มีแค่4เท่านั้นชิบหายแล้วป้าตายแง่แก่โจมตีสี่ไปแล้วนะป้า <laughs> โอเค เอาป้ามาทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะโถ่เอ้ยเป็นลูกหลานที่ใช้ไม่ได้เลยอะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวอิชิตันจะแก้แค้นให้ป้านะครับ แล้วก็ป้องกันมาไม่ป้องไม่ต้องไปป้องไปแป้งทั้งนั้นตายซะจะอยู่เลย ไอ้เลเวล517เรียบร้อย ตัวนี้282นะครับบ้าจะจัดเลยแต่ละตัวมา กล้าไหมล่ะ ไพโรแรปเตอร์ตบ อิชิตันก็ไปเหมือนกันนะครับ <laughs> ผมลด damage ตัวเองลงมาหน่อยนะครับตัวนี้ damage น้อยไปหน่อยนะครับก็ โจมตี1โจมตี2โจมตี3นะครับแล้วก็ป้องกัน1โอ้โห ไม่น่าไหวนะ <laughs> ป้องกัน1ไม่ไหวป้องกัน2นะครับแล้วก็เก็บไว้3ตายซะอย่าอยู่เลยกัดมันไม่โคไม่กัดด้วยเอาหน้ากระแทกจุ่มเข้าไปทั้งหนึ่งทีนะครับดังจุ๊บป๊อก <laughs> เมื่อ ไม่ถึง500อ่ะแก damage หนาโจมตี4มากกว่า5เหลือ400ฝ่านะครับ <laughs> แต่มันต้องจบกันตรงนี้แล้วจัดการมันไมโครเอามันไปกินซะ ไอ้คาโนแคละตายนี่นะกัดเวียงก็ให้เรียบร้อย 11,000 นะครับ <laughs> ชนะไฟ ไม่ยากเท่าไหร่ที่ยากกว่านั้นก็คือมีเด็กเกเรนะครับผมต้องไปจัดการเด็กเกเรซะหน่อยเพราะช่วงนี้ดีเอ็นเอต้องการจะจัดเลยนะครับจาก150,000ก็เหลือ 31,000แล้วนะครับลุย <laughs> แกไม่ได้ลงหรอกราชาซอรัสขอบอกเลย <laughs> ลงสนามไม่ได้ดูแต่ละตัวก่อนแกต้องเอาไปไฮบริดก่อนเป็นอะไรนะราชาเซกาใช่ไหม รอก่อนอดทนนิดนึงนี่นะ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  แกจะต้องหล่อเท่กว่านี้หน้าเนียนกว่านี้ <laughs> แกต้องหน้าเนียนกว่านี้โอเค ถ้าเกิดหน้าคุกขาอย่างนี้สู้เขาไม่ได้ ก็ผมยังวัยรุ่นอยู่หน้าเป็นสิวอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะทาครีมมึงให้มึงเก่งขึ้นกว่านี้ <laughs> ให้หน้าเนียนกว่านี้โอเค40อุ้ยได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ได้เยอะเกินความคาดหมายตึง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  เท่าไหร่แล้วอุ้ยบวก50ชิบหายแล้ว150แล้วนะครับ ได้เยอะกว่าที่คิดโอ้โหโอ้โห เฮ้ย ได้400แน่โอ้ยเหลือเชื่อ โอเค สุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวเฮ้ย โอ้ยโหมีซ้อนเลยเหรอ ไม่ได้ต้องปาล์มซะหน่อย ตัวนี้ก็หวังว่าน่าจะได้เยอะนะ <laughs> จะได้เยอะหรือเปล่าส่วนมากธาตุน้ำจะได้น้อยนะเพราะว่ามันเชื่องไงนี่เห็นไหม ถึงหน้าตามันจะน่ากลัวแต่มันก็เชื่องจัดๆนะครับ เพราะว่าทรงมันเหมือนหมาไง <laughs> ถ้าพูดกันตรงๆถ้าอยู่ในยุคปัจจุบันนี้ก็พอเลี้ยงได้อยู่นะเพราะว่ามันเชื่องนี่ไงเห็นไหมแต่อย่าให้มันกัดมือนะเรียกว่าแขนขาดอะดูฟันดิไม่ขาดได้ไงอะ แล้วมันกัดแล้วบิดแบบนะเหมือนจระเข้นะครับ <laughs> มันก็คือจระเข้ที่ขายาวนั่นเองแม่งหางยาวด้วยไม่ใช่ขายาวอย่างเดียว <laughs> โอเค โอ้ให้35บ้าจะจัด ไม่น่าเข้ามาเลยนะ <laughs> เข้ามาทำไม <laughs> อ้าวผ่านไปอีกตัวนะครับอ่ะเก็บตังค์สักนิดหนึ่ง <laughs> ความโลภมันอยู่ในตัวทุกคนนะครับมาเลย เอาอีกสักเทบวก10อีกแล้ว ไม่ได้อะผมต้องทำให้มันฟื้นขึ้นมาแล้วเสียแบงค์เลยนะ <laughs> เรียกว่าเสียแบงค์เลยทีเดียวเฮ้ยทีนี้เล่นง่ายแล้วว่าไม่เท่าไหร่นะครับอยู่ไหนวะเนี่ยป้า REXY เลย ชึบ อุ้ย33แบงค์จัดไปโอเคเพื่อวิบวับของเรานะครับ <laughs> เฮ้ยมันก็โจมตีไม่ถึง500เอาป้า REXY ลงไปก่อนเลยนะครับเอาไปข่มนะครับแล้วก็ ป้า REXY เสร็จแล้วก็ต้องเฮ้ยเอาตัวที่มันไม่ได้ว่ามันต้องโหดเหี้ยมอำมหิตแล้วว่าวันนี้ถ้าไม่เหี้ยมอำมหิตนี่มันไม่ได้เลยนะ เฮ้ยเอาตัวนี้ไปเล่นไหมโตโร่ <laughs> เอาโตโร่ไปเล่นดีไหมไม่เอานะครับมันต้องมีเลือดหน่อยนะผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ อุ้ย 4,000 เลยนะตัวนั้น 4,100 เลยเลเวล849บ้าเลยมันมีขอบเขตหน่อยชิบหายแล้วผมว่าน้อยเกินไปว่ะ damage เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ว่ะต้องจัดตัวตึงลงไปเลยนะครับ <laughs> เอานี่มาตัวตึงทั้งสองโอเค <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย ต้องใช้ตัวตึง2ตัวเลยนะครับ เลเวล600 200กับ800 <laughs> ไอเลเวล800นี่มันคืออะไรวะ <laughs> ผมก็จะป้องกัน1ไว้ก่อนยังไงก็รอดนะครับ <laughs> ป้าได้สู้แล้วเว้ยมา ป้องกันหมดแหละมึงกลัวกูรู้เอาไม่ป้องกันไว้โจมตีเลยนะครับเฮ้ยแค่นี้ความได้เปรียบของแกก็หมดไปแล้วสินะเฮ้ยมาเดี๋ยวฉันจะส่งต่อให้ลูกหลานของฉันกัดแกให้ตาย เฮ้ยมีลูกหลานนี่น้องน้องน้องเดี๋ยวฉันจะส่งน้องสาวฉันทั้งสองตัวไปจัดการแก เฮ้ยตะกี้มันโจมตีเราเท่าไหร่อ่ะไม่ได้ดูเลยนะครับแต่ว่าไม่เอาแล้วเก็บดีกว่า <laughs> อันแน่โจมตีหมดแม็กนี่ว่าไม่ได้ดูนะครับ เอ้าไม่โจมตี เสร็จโกดิเดี๋ยวมันกัดให้ไงท้องไม่เอานะครับทำอย่างนี้นะป้องกัน3ไว้ก่อน <laughs> มันมี4เว้ยยิบหายแล้วแล้วมันโจมตีเราไปเลยนะจุ๊บป๊อกเลยนะตายโถ่เอ้ยไม่ได้สวนเลยโอเค <laughs> แต่ก็ช่างมันเพราะว่าเรามีน้องสาวอีกต้อง2ตัวนะครับ <laughs> จัดการมัน อุ้ยยังไว้คุณยังไม่ตายเลยเนี่ยโอ้โหต้องโจมตียัน3เลยนะป้องกัน1เผื่อรอดนะครับแล้วก็เหลือไว้4จัดการมันน้องคนที่1นี่นะเรียบร้อยบนนี้ตาโซล่าก็ไปแล้วนะครับล้มดังตื่น <laughs> ตัวนี้เลเวล202มาเลยแต่ไอที่น่าตกใจสุดไอตัวนั้นเลเวล849บ้าจะจัดเลยอ่ะผมจะป้องกันมันให้สุดเหนียวเลยนะ นั่นไงเห็นไหม <laughs> ถ้ามันอดใจไม่ไหวแล้วมันตายจะบอกให้มาเลยสเตโกซอรัส เนินยังอดใจได้อยู่นะผมก็จะ ทำไงดีอะ โจมตีมันเลยดีไหมไม่ได้ว่ะผมว่ามันป้องกันนะผมก็จะทำอย่างนี้ครับทำไปเรื่อยๆ <laughs> ทำจนกว่ามันจะได้สวนโอเค มาเลย <laughs> ไม่กล้าดินะอดใจไม่ไหวเห็นไหมบอกแล้วต้องโจม ทำอะไรไม่ได้เลยแข็งแกร่งจัด <laughs> เสร็จโกเห็นไหมบอกแล้วการรอคอยเป็นสิ่งที่ดีนะครับเราป้องกันหนึ่งเผื่อรอดนะครับตายซะอย่าอยู่เลย กัดพิฆาตงำ มา โอ้โห <laughs> มาศัตรูคู่อาฆาตตลอดกาลนะครับทีเล็กกับเซราท็อปนะครับอ่ะเอาฉันรอดนี่ยังไง แกก็เตรียมตัวตามพวกนั้นไปได้เลยตายซะเถอะอย่าอยู่เลยจัดการมัน น้อง REXY ได้ครับพ่องำ <laughs> กระจายเลยทีเดียว <laughs> เฮ้ยชนะแล้วโว้ย <laughs> ให้มันรู้กันไปว่าแบทคีโอจะเป็นของใครนะครับ <laughs> เฮ้ยโหได้แบงค์10 10 10เองวะ <laughs> ไม่ได้ไปสนใจแบงค์สนใจว่าเราจะไม่เกลือดีฝ่านะครับเปอร์เซ็นต์โอ้โหเปอร์เซ็นต์เกลือก็มีสูงนะเนี่ย <laughs> ช่างมันเกลืออะไรไม่สนใจใดๆทั้งนั้นมาปลุกชีพขึ้นไปอีกทีนะครับ อ่ะป้าออกมาอีกทีทีนี้34เลยว่ะทีแรก32นะครับอ่ะไม่เท่าไหร่นะครับเสีย60กว่าแบงค์เฮ้ยไม่ได้นะถ้าเอาป้าลงไปป้าตายหาเช็ดนะ <laughs> พูดเลยว่าป้าตายหาเช็ดนะไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาน้ำลงไปสักตัวหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ต้องเอาน้ำที่แบบว่า พอดูดีสู้ได้ด้วยเดี๋ยวก่อน พลังโจมตีมันเยอะว่ะโอ้โหเราต้องเลือดต้อง 5,000 แน่ บ้าไปแล้วเลือด 5,000 เนี่ย ผมจะเอาตัวนี้ลงไปข่มกันแล้วกันเพราะยกสุดท้ายแล้วนะ <laughs> พูดเลยยกสุดท้ายแล้วยังไงฉันไม่กลัวพวกนายอยู่แล้วแล้วก็เอา อีกตัวหนึ่งก็ต้องเอา REXY นะครับ REXY อยู่ไหนวะ <laughs> REXY อยู่ไหนวะป้า ฟึบแล้วก็เอาตัวนี้ลงไปเลยนะครับเอาไปปราบให้หมดเลยตัวสุดท้ายนี่ 5,100 กับ 800 ยังไม่เท่าไหร่นะไอตัวแรกนี่โอ้โห เฮ้ยอะไรของพวกมึงวะอ่ะมาล้านสอง มาดวลกันซะหน่อย <laughs> พลังโจมตีมึงเข้ากูเลยทีเดียว <laughs> ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะเพราะว่าถ้าไม่ป้องกันนี้ผมลอยน้ำแน่นอนนะมาเลย <laughs> เวโลซีแรปเตอร์ gen 2ฉันไม่คิดเลยว่าแรปเตอร์นี่มันจะแข็งแกร่งขนาดนี้ ถ้ามันไม่ป้องกันมันจะมี4นะเมื่อมันมี4เราก็จะเน่าได้ง่ายๆนะครับ <laughs> 8 8 16ยังล้มเราไม่ได้นะครับถึงจะมี4ก็ตามไม่มี4แล้วว่ะมี3พลาดโอกาสความได้เปรียบไปแล้วนะครับเฮ้ยมันก็กลัวเราส่วนตายเหมือนกัน <laughs> มันไม่ตายหรอกมีเลือดต้อง 5,000 ซับ ยังอยู่ ชิวๆนะสิวๆ ทำได้แค่นี้เรียกว่าสิวๆป้องกัน3ไว้ก่อน มา <laughs> นายจะต้องหลงกลติดกับของฉันโจมตีหนึ่งว่าชิบหายบรรลัยจักรจริงๆ <laughs> เปลี่ยนตัวนะเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนตัวนี้ผมไปแล้วแน่ๆนะครับ แล้วก็เก็บไว้3นะครับเฮ้ยป้องกันหนึ่ง ชิบหายแล้ว stack นี้5เว้ยมี5ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ <laughs> โจมตีมาโจมตี4นั่นไงนึกไว้แล้วนะครับ <laughs> ตาย ตายวายชีวาบ้าเล็กซี่ มันเหลือ1นะครับแต่ก็เล่นง่ายขึ้นนะครับโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4 5แล้วก็4 5ป้องกัน2อยู่ไหม8 1 8 8 2 16ไม่อยู่นะครับไม่อยู่เลย <laughs> เรียกว่าไม่อยู่เลยตายซะจะอยู่เลย ไอ้แรปเตอร์บ้า <laughs> บูนะครับ damage เยอะจัดๆบูเรียกว่าขี่บรรณาวุธเดินได้เลยทีเดียวโจมตี4เหลือไม่หนึ่งอีก ผมกระเด็นนะครับ แต่ไม่เท่าไหร่เว้ย damage เราเยอะตัวนี้ <laughs> แต่ว่า stack น้อยจัดๆโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะครับแล้วก็800เหลือ400เหลือเกือบ500นะครับเหลือเกือบ500นี่ ป้องกันหนึ่ง คำนวณก่อนขอผมคำนวณก่อนป้องกันหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันเก็บไปตัวหลังนี่ผมโดน4เลยนะ5 4 20มีสิทธิ์ถึง 3,300 เหมือนกันนะผมจะทำอย่างนี้แล้วกัน นั่นไงเก็บไปตัวหลังจริงๆด้วยเกือบไปแล้วเฮ้ยมา เรืองแสงมาเลยอ่ะนี่มันโกดสีทองเลยไม่ใช่เหรอมาเลย น่านโจมตี2เหลือไว้3นะครับ บ้าจะจัดเลย <laughs> โจมตี2เหลือไว้3แล้วเดี๋ยวกัน ป้องกัน5 <laughs> มาเอาซิ มี5เหมือนกันดิมี6เลยว่ะโอเคแต่6มันคงกระโจนใส่ผมแล้วผมคิดเอาไว้ เฮ้ยโจมตี4ว่ะเหลือไว้2อีก บ้าบอคอหอยพอก <laughs> บ้าบอคอหอยพอกป้องกัน4ไปก่อน นั่นไงเห็นไหม <laughs> ทีเนี้ยมึงต้องโจมตี6แน่ตะกี้โจมตีมันก็ดีผมกลัวป้องกัน2นะครับเอาอีกแล้ว โจมตี2มันมี6ทีนี้มันเก็บไว้4นะครับ มันเก็บไว้4คิดไม่ตกเลยอะผมว่ามันป้องกัน2แล้วก็เก็บไว้2คิดไม่ตกเลยอะ ป้องกัน4โอ้ยโจมตีก็ดีอะมันมี8เลยโอ้ผมแพ้แน่ๆตายแล้วแพ้ชัวร์โอ้ยโจมตี7ยังรอดนะชิบหายแล้วเอ้ยยังอยู่ มึงตายอย่าอยู่เลย เก็บตายซะนะไม่นะมี8ไม่โจมตี8โง่นัก <laughs> โอเคเรียบร้อยวู้ฮู้ ฮ่าเรื่องดวงก็มีผลสุดๆนะครับ <laughs> ชนะแล้ววู้ฮู้ แล้วเราก็ได้การแล้วนะครับ REXY นะครับผม แต่มาดูข้างในจะวิบวับหรือเปล่าหรือจะเกลือนะผมเดาว่าเกลือแน่ๆเลย <laughs> ดูจากอาการการต่อสู้ตะกี้นะครับแต่ว่าภาวนาให้ได้วิบวับนะครับแต่เช้าปัด นั่นไงเกลือจริงๆ <laughs> ดูเด้เสียแบงค์ไปตั้งเยอะวิบวับไม่ได้สักใบโอ้โหได้การ์ด rare ก็ยังไอ้ได้การ์ด super rare ก็ยังดีนี่ได้การ์ด rare ดูดิโอ้โหน่าเกลียดจะจัดเลย <laughs> ได้บานแฉ่งนะครับ แจ๋วแจ่มสุดๆ <laughs> มัง บ้าจริงๆเลยอะเกลือไปแล้ว <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับก็ สรุปว่าผมเกลือไง <laughs> โอ้ยแดกเกลือแต่เช้าอีกแล้ว GM อ่ะได้อีก60นะครับโอเค เฮ้ยผมก็ใกล้แล้วนะ ใกล้เคียงแล้วอ่ะ อุ้ยขาดอีกแค่ไม่ถึง 3,000 แล้วอ่ะแจ๋วแจมสุดๆเฮ้ยเดี๋ยวจะได้ REXY อีกตัวอ่ะพอดีกว่านะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างเลยครับ ได้ตีแพ็ค REXY เหมือนกันหรือเปล่านะใครเกลือก็ระบายได้นะถ้าใครไม่เกลือก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ <laughs> ไม่อิจฉาเลยจริงๆ <laughs> เอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงผู้แพ้ย่อมไม่มีคำพูดใดๆอยู่แล้ว <laughs> พอดีฝ่านะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปลูกเฟ้ย